ในช่วงปลายยุค 80 ถึงยุค 90 หนึ่งในสูตรสำเร็จที่ฮอลลีวูดนิยมนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์สยองขวัญ คือการนำสัตว์ประหลาดมาเป็นจุดขาย ไม่ว่าจะเป็นอสูรต่างดาวตัวจิ๋วจอมโหด อย่างคลิตเตอร์ส จนไปถึงสัตว์ดึกดำบรรพ์พันธุ์โหด อย่าง Graboid และนี่คือเรื่องราวของตัวละครสุดโหดในโลกภาพยนตร์ตอนพิเศษ ฑูตนรกล้านปี
It's showtime!
ตำนานหนอนนรก Graboid Monster film หรือภาพยนตร์แนวสัตว์ประหลาดที่มักจะเป็นพล็อตง่ายๆ เกี่ยวกับการรุกรานมนุษย์จากสัตว์ร้าย นับตั้งแต่ The Beast from 20,000 Fathoms Godzilla King Kong จนมาถึงยุคของหนังเกรด B ที่สร้างเกาะกระแสหนังดังมากมายในช่วงปลายของยุค 80 และในปี 1990 ค่ายใหญ่อย่าง Universal Pictures ก็ได้ปลุกอสูรดึกดำบรรพ์ฝูงหนึ่งขึ้นมาอาละวาดบนแผ่นฟิล์ม เจ้าสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่ใต้ดินมานานหลายปี พวกมันมีรูปร่างคล้ายหนอนทรายขนาดยักษ์ โดยมีลำตัวเป็นทรงกระบอกที่ยาวถึง 9.1 เมตร และกว้าง 1.8 เมตร รอบๆตัวของมันจะมีเขี้ยวเล็กๆ เอาไว้เคลื่อนไหวใต้ดินอยู่รอบตัว แม้ว่าพวกมันจะหนัก 10-20 ตัน แต่กลับเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว เพราะส่วนหัวของมันแข็งแรง และมีจะงอยคล้ายสว่านที่เจาะทะลวงพื้นได้เหมือนช้อนตักเยลลี่เหล่าหนอนนรกจะเป็นสัตว์ที่ตาบอดตามลักษณะของสัตว์ที่อาศัยใต้ดิน พวกมันล่าเหยื่อด้วยการจับความเคลื่อนไหวบนพื้นดิน และใช้ลิ้นสามแฉกที่ดูคล้ายงูขนาดใหญ่ตวัดเหยื่อมากิน ในภาพยนตร์ Tremors ภาคแรก เจ้าหนอนนรกถูกเรียกว่า Graboid จุดเด่นอีกอย่างของพวกมันคือกลิ่นสาบที่เหม็นเกินจะทน และเลือดสีส้มที่ดูคล้ายน้ำผลไม้หมดอายุ ชื่อของมันถูกตั้งมาจากลักษณะการล่าเหยื่อด้วยการเกาะ ซึ่งในภาษาอังกฤษคือ grab แต่ถึงแม้ว่าพวกมันจะรวดเร็วและแข็งแรง แต่กลับมีจุดอ่อนแฝงอยู่ในความสามารถพิเศษของมัน การรับรู้แรงสั่นสะเทือนของมันทำให้ชาวเมือง Perfection ใช้ระเบิด C4 ในการกำจัดมัน และส่วนหัวแม้ว่าจะแข็งแกร่ง แต่ก็ไม่สามารถเจาะทะลุซีเมนต์หรือคอนกรีตขนาดหนาได้ ซึ่งจุดอ่อนเหล่านี้ถูกนำไปต่อยอดในหนังภาค 2 ที่ออกฉายในปี 1996 เมื่อเจ้า Graboid ออกอาละวาดในเม็กซิโก และคราวนี้พวกมันได้ให้กำเนิดลูกหลานสายพันธุ์ใหม่ ที่สามารถเดินบนพื้นและออกล่าเหยื่อด้วยเซ็นเซอร์จับความร้อนกลางหน้าผาก Graboid รุ่นใหม่นี้ถูกเรียกว่า Shrieker พวกมันออกล่าเหยื่อกันเป็นฝูงด้วยการส่งเสียงเรียกคล้ายกับไดโนเสาร์พันธุ์แรปเตอร์ ลักษณะเตี้ย มีหัวขนาดใหญ่ และในหนังภาค 3 ที่ออกฉายในปี 2001 Shrieker ก็สามารถลอกคราบเพื่อกลายเป็นนักล่าสายพันธุ์ใหม่ที่เรียกว่า Ass Blaster ซึ่งเป็นการพัฒนาคล้ายวงจรชีวิตแมลงจากหนอนใต้ดินสู่ตัวอ่อนบนดินและตัวเต็มวัยที่บินได้ Ass Blaster สามารถบินได้ด้วยปีกคล้ายพังผืดโดยจะใช้แรงขับเคลื่อนจากการปล่อยแก๊สตรงบริเวณก้นคล้ายกับเครื่องบินเจ็ตและในหนังภาคล่าสุด Tremors 5 Bloodline จะเป็น Graboid พันธุ์ใหม่ที่อาศัยอยู่ในทวีปแอฟริกา พวกมันจะมีรูปร่างที่ปราดเปรียวขึ้นและสามารถกระโจนจากพื้นได้เหมือนโลมาในมหาสมุทร โดยมีหัวหน้าฝูงเป็น Graboid ที่ถูกเรียกว่าราชินีตัวแสบหรือ The Queen Bitch พฤติกรรมและวงจรชีวิตของเจ้าหนอนนรกถูกอธิบายไว้คร่าวๆในหนังภาค 4 Tremors The Legend Begins โดยจะเล่าเรื่องราวของเมืองนิคมเหมือง Perfection ในปี 1889 ที่ยังใช้ชื่อเมืองว่า Rejection เจ้าหนอนนรกตื่นจากการจำศีลเพราะคนงานเหมืองได้บังเอิญไปปลุกมันขึ้นมา ซึ่งในหนังภาคนี้เราจะได้เห็นว่าเหล่า Graboid มีวงจรเริ่มจากการฟักตัวในไข่ ก่อนจะเป็นตัวอ่อนหนอนขนาดเล็กและกลายเป็นขนาดใหญ่เมื่อพวกมันได้กินอาหารเข้าไป แม้ว่าเหล่า Graboid จะตาบอดและมีพฤติกรรมการล่าเหยื่อที่คาดเดาง่าย แต่พวกมันกลับเรียนรู้ข้อผิดพลาดได้อย่างรวดเร็ว และมีการพัฒนารูปแบบการล่าตามลักษณะของเหยื่อ จึงนับได้ว่าเหล่า Graboid คือเครื่องจักรสังหารที่มีสมอง และเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดสุดอันตรายตัวหนึ่งในโลกภาพยนตร์เลยก็ว่าได้
Explain it.
Bert, they're under the ground!
You didn't get penetration even with the elephant gun.
หลังจากอยู่ในร่างหนอนยักษ์แล้ว เจ้า Graboid จะแบ่งตัวเองเป็น Shrieker จำนวน 3 ตัวที่ออกล่าเป็นฝูงด้วยการเดินสองขาแบบไดโนเสาร์ ก่อนจะลอกคราบเป็นตัวเต็มวัยอย่าง Ass Blaster ที่ล่าเหยื่อจากการบิน แล้ววางไข่เพื่อฟักเป็นหนอน Graboid ต่อไป ไข่ของเหล่า Graboid สามารถฟักตัวได้นานถึง 300 ปี ในหนังภาค 2 ได้มีการให้ข้อมูลของจุดกำเนิดเหล่า Graboid โดยบอกว่ามีการค้นพบซากฟอสซิลของมันที่น่าจะมีอายุช่วงมหายุคพรีแคมเบรียนหรือราว 600 ล้านปีก่อน และในทีวีซีรีส์ชุด Tremors ก็มีข้อสันนิษฐานว่าพวกมันอาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่ติดมากับอุกกาบาตจากนอกโลก ภาพยนตร์เรื่อง Tremors ฑูตนรกล้านปีภาคแรกออกฉายเมื่อปี 1990 โดยได้นักแสดงอย่างเควินเบคอนและเฟร็ดวาร์ดมาแสดงนำ โดยใช้ทุนสร้างไป 11 ล้านเหรียญ ส่วนเทคนิคพิเศษในการสร้างเจ้า Graboid คือการใช้หุ่นกลอนิมาโทรนิกกับฉากจำลองแล้วนำมาตัดรวมกับนักแสดง ถึงแม้ว่าหนังจะทำรายได้ไปพอประมาณ โดยทำรายรับรวมในอเมริกาไปเพียง 16 ล้านเหรียญ แต่กลับขายดีในรูปแบบโฮมวิดีโอ จนถูกสร้างภาคต่อออกมาในปี 1996 มีการใช้เทคนิคคอมพิวเตอร์มาสร้างสีสันให้กับหนัง ด้วยการสร้างเหล่า Graboid พันธุ์ใหม่ และวางจำหน่ายลงตลาดวิดีโอเท่านั้น ต่อมาในปี 2001 ก็มีการสร้างภาคต่อ โดยนำตัวละครขโมยซีนจากหนังสองภาคแรกอย่างเบิร์ด กัมเมอร์ที่นำแสดงโดยไมเคิล กรอสมาเป็นตัวเอก และสุดท้ายก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของหนังชุดนี้ไปในที่สุด ในปี 2003 มีการต่อยอดเรื่องราวของหนังภาค 3 มาสร้างเป็นทีวีซีรีส์ชุด Tremors ที่ออกฉายทาง Sci-Fi Channel โดยมีทั้งหมด 1 ซีซั่น 13 ตอน และมีหนังภาค 4 ที่เป็นเรื่องราวก่อนไตรภาคแรกตามมาในปี 2004 โดยหนังภาคนี้ยังถูกนำไปดัดแปลงเป็นแฟลชเกมชื่อ Dirt Dragon อีกด้วย 11 ปีต่อมา Universal ก็ได้ปลุกเจ้า Graboid มาอาละวาดอีกครั้งในหนังภาค 5 โดยได้ผู้กำกับดอน ไมเคิล พอลที่เคยฝากผลงานหนังภาคต่อรูปแบบ DVD อย่าง Jarhead 2 Sniper Legacy มารับหน้าที่กำกับ และยังได้ไมเคิล กรอสมารับบทนำเช่นเดิม ทั้งยังมีการสร้างตัวละครใหม่ อย่างทราวิส เวลเกอร์ คู่หูพันลุยของเบิร์ดที่นำแสดงโดยเจมี่ เคนเนดี ซึ่งต่อมาหนังก็ได้เฉลยว่าทราวิสเป็นลูกชายของเบิร์ดล่าสุดได้มีข่าวลือว่าเควิน เบคอนอาจจะกลับมารับบทวาเลนไทน์อีกครั้งใน Tremors 6 นอกจากเจ้าหนอนนรก Graboid แล้ว ยังมีเหล่าสัตว์ประหลาดเขมือบคนอีกมากมาย และนี่คือ 10 หนังสัตว์ประหลาดที่พี่นานาเอามาแนะนำว่าคอหนังแนวนี้ไม่ควรพลาดนะคะ 10. The Relic นรกเดินดิน ภาพยนตร์แนววิทยาศาสตร์สยองขวัญที่ดัดแปลงมาจากนวนิยายชื่อดังของดักลาส เพรสตัน โดยจะเป็นเรื่องราวของพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ในชิคาโกที่เกิดเหตุฆาตกรรมประหลาดขึ้น แต่ฆาตกรนั้นไม่ใช่มนุษย์ แต่กลับเป็นสัตว์ร้ายกลายพันธุ์ที่ชื่อโคโทกา มันดูคล้ายไดโนเสาร์ผสมกับแมลง โคโทกามีร่างกายที่ใหญ่โต มีกรงเล็บกับเขี้ยวที่แหลมคม และมันก็หิวกระหายจนพร้อมที่จะเขมือบทุกอย่างที่ขวางหน้าให้หมดสิ้นหนังเรื่อง The Relic ออกฉายในปี 1997 โดยเป็นผลงานการกำกับของปีเตอร์ไฮแอม และได้มือเมคอัพเทพอย่างสแตนวิลสันมาออกแบบเจ้าโคโทกา ถึงแม้ว่าหนังจะล้มเหลวทางรายได้ แต่ The Relic ก็เป็นหนึ่งในหนังสัตว์ประหลาดที่คอหนังสยองไม่ควรพลาดอยู่ดี 9. Reign of Fire กองทัพมังกรเพลิงถล่มโลก ภาพยนตร์แอคชั่นสยองขวัญที่กล่าวถึงโลกในอนาคตที่ถูกฝูงมังกรยักษ์รุกราน กลุ่มมนุษย์ผู้รอดชีวิตจึงต้องทำทุกทางเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด และรวมตัวกันต่อสู้กับมังกรยักษ์ที่สามารถเผาทำลายทุกสิ่งด้วยเปลวไฟ Reign of Fire ออกฉายในปี 2002 โดยได้นักแสดงอย่างแมทธิว แมคคอนเฮย์และคริสเตียนเบลมาแสดงนำ ส่วนผู้กำกับร็อบ โบแมนก็ทำหนังออกมาได้สนุก ตื่นเต้น เร้าใจ แต่หนังกลับล้มเหลวทางด้านรายได้และเสียงวิจารณ์ โดยเว็บชื่อดังได้ให้คำนิยามว่าหนังเป็นแค่ mock-up ของ Terminator ที่ใส่มังกรไฟไปแทนที่เครื่องจักรสังหาร และถ้าคุณอยากจะสนุกกับมันก็อย่าใช้สมองในการดู แต่สำหรับคอหนังสัตว์ประหลาดพี่นานาว่านี่คือหนังเรื่องหนึ่งที่ดูสนุกใช้ได้เลยล่ะค่ะ 8. Eight Legged Freaks มฤตยูอัปลักษณ์8ขาถล่มโลก ภาพยนตร์ตลกสยองขวัญที่ผู้สร้างออกมาบอกเลยว่าหนังจะไม่มีการสารสาระใดๆ นอกจากความบันเทิงที่พร้อมเสิร์ฟให้ผู้ชมแบบนาทีต่อนาที เรื่องราวของ Prosperity เมืองเล็กๆ ที่ชาวบ้านเคยทำอาชีพขุดเหมืองแร่ แต่ปัจจุบันกลายเป็นเมืองเล็กๆ ที่กำลังถูกรุกรานจากเหล่าแมงมุมยักษ์ที่กลายพันธุ์เพราะถูกสารเคมีรั่วไหล ในอำเภอสาวซาเมนตาและคริส ลูกชายเจ้าของเมือง จึงต้องร่วมมือกันปราบเจ้าแมงมุมยักษ์ก่อนที่มันจะขยายพันธุ์ไปมากกว่านี้ หนังออกฉายในปี 2002 และทำรายได้ไปเพียง 17 ล้านเหรียญ จากทุนสูงถึง 30 ล้านเหรียญ โดยเว็บมะเขือเน่าให้คำวิจารณ์ว่าหนังถูกสร้างมาเคารพหนังเกรด B ในยุค 50 ซึ่งครึ่งแรกของหนังทำออกมาได้ดี แต่ดันไปตกม้าตายในครึ่งหลังซะนี่ แต่สำหรับพี่นานา หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดูสนุก ตลก ตื่นเต้น เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว และยังมีดาราดังอย่างเดวิด อาร์เควตและสการ์เลต โจแฮนสันที่นำแสดง เอฟเฟกต์ของหนังก็ทำออกมาได้ดี 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น ใครที่ยังไม่เคยดู ต้องลองหามาพิสูจน์กันนะคะ 7. The Host อสูรนรกกลายพันธุ์ ภาพยนตร์สยองขวัญสัญชาติเกาหลีที่โด่งดังจนกลายเป็นหนังทำเงินสูงสุดตลอดกาลของเกาหลี เรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่ต้องเอาตัวรอดจากอสูรกายยักษ์กลายพันธุ์ที่ออกอาละวาดไปทั่วเกาหลี ซึ่งแม้ว่าหน้าหนังจะดูคล้ายหนังไซไฟสยองขวัญตามสูตรสำเร็จ แต่ว่าหนังกลับเต็มไปด้วยอารมณ์ดราม่าของครอบครัว มุกเสียดสีสังคม โดยเฉพาะชาวอเมริกันที่ชอบทำตัวเป็นฮีโร่กอบกู้โลก เรื่องราวทั้งหมดถูกร้อยเรียงกันด้วย CG เทพๆที่ใส่มาเป็นระยะ ซึ่งถ้าหากใครกำลังเบื่อหนังสูตรสำเร็จ พี่นานาแนะนำให้ลองหาหนังเรื่องนี้มาดูกัน แม้จะไม่เร้าใจ แต่คิดว่าหนังจะให้แง่คิดอะไรกลับไปอย่างแน่นอน 6. Slither เลื้อยดุ ภาพยนตร์สยองขวัญกึ่งตลกที่สร้างขึ้นมาคารวะหนังสยองยุคเก่าของผู้กำกับเจมส์กันเรื่องนี้ ออกฉายในปี 2006 โดยได้แรงบันดาลใจมาจากหนังสยองเรื่อง Night of the Creep ที่ออกฉายในปี 1986 โดยหนังต้นแบบนั้นจะเล่าถึงสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายทากที่ตกลงมาจากยานลำหนึ่ง ซึ่งพวกมันสามารถจู่โจมยึดร่างมนุษย์ให้กลายเป็นซอมบี้ แต่ในหนังเวอร์ชั่นใหม่เหล่าเอเลี่ยนจะติดมากับอุกาบาตและเริ่มออกหาร่างสิงสู่ในเมืองเล็กๆที่ชื่อวิลซี่ และด้วยความที่หนังได้เรท R ผู้กำกับเจมส์จึงจัดเต็มกับฉากสยองชวนแหวะและมุกตลกล้อเลียนหนังยุคเก่าได้อย่างถึงใจคอหนังสยองขวัญ หากใครยังไม่เคยดูพี่นานาบอกได้คำเดียวว่าห้ามพลาด 5. Deep Rising เลื้อยทะลวง 20,000 โยชน์ ภาพยนตร์แอคชั่นสยองขวัญของผู้กำกับสตีเฟน ซอมเมอร์สที่ออกฉายในปี 1998 เรื่องนี้เป็นหนึ่งในหนังที่สนุก ตื่นเต้น แต่กลับเจ๊งไปอย่างน่าเสียดาย เรื่องราวของโจรสลัดกลุ่มหนึ่งที่บุกเข้าปล้นเรือสำราญกลางมหาสมุทรโดยที่ไม่รู้เลยว่าลูกเรือทั้งหมดถูกอสูรจากใต้ทะเลเขมือบไปจนหมด และอาหารจานต่อไปคือเหล่าโจรสลัดดวงซวยเหล่านี้นั่นเองสำหรับนักวิจารณ์บางคน หนังเรื่องนี้เป็นเพียงแค่หนังขยะ แต่สำหรับคอหนังแนวนี้มันคือความบันเทิงระดับ 5 ดาวที่อัดแน่นไปด้วยฉากแอคชั่นและเทคนิคพิเศษสุดเนียบ ทั้งยังส่งผลให้ผู้กำกับสตีเฟนโด่งดังจนได้มากำกับหนังดังอย่าง The Mummy และ Van Helsing 4. Grabbers ก๊วนคนเกรียนล้างพันอสูร ภาพยนตร์ตลกกึ่งสยองขวัญจากประเทศไอร์แลนด์ที่ออกฉายในปี 2012 โด่งดังและกวาดรางวัลจากหลายเทศกาลหนัง เรื่องราวของหมู่บ้านชาวประมงแห่งหนึ่ง ที่ต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดคล้ายปลาหมึกยักษ์ที่หวังจะเขมือบทุกคนบนเกาะนี้เป็นอาหาร เหล่าชาวบ้านจึงต้องร่วมมือกันปราบเจ้าสัตว์ร้ายด้วยวิธีสุดพิสดาร หลายคนอาจจะเมินหน้าใส่หนังเรื่องนี้ เพราะดูคล้ายหนังเกรดบีห่วยๆ แต่พี่นานาบอกได้เลยค่ะว่าหนังมีดีซ่อนอยู่มากกว่าที่คิดมากมาย ทั้งเทคนิคพิเศษ ตัวละคร และบทหนังที่ทั้งน่ากลัว ทั้งฮาคละเคล้ากันได้อย่างลงตัว พลาดไปเสียดายแย่ 3. The Blob เหนอะเขียวโลก จากภาพยนตร์สยองขวัญสุดคลาสสิกในปี 1958 สู่เวอร์ชันรีเมคในปี 1988 เรื่องราวของสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายสลามที่ออกอาละวาดเขมือบผู้คนในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในแคลิฟอร์เนีย ยิ่งมันกินมากเท่าไหร่ ขนาดของมันก็จะยิ่งใหญ่ตามไปด้วยทุกครั้ง น่าเสียดายที่หนังสุดตื่นเต้นนี้ไม่ทำเงินตามเป้าที่ไทรสตาร์ตั้งไว้ จึงทำให้ The Blob ถูกแช่แข็งรอการรีเมคอีกครั้ง ล่าสุดโปรเจกต์นี้ก็ถูกนำมาปัดฝุ่นใหม่อีกครั้ง โดยวางให้ผู้กำกับรุ่นเก่าอย่างไซมอนเวสต์มาดูแล และมีรายชื่อนักแสดงนำอย่างซามูเอล แจ็กสัน หนังเวอร์ชั่นใหม่มีกำหนดฉายในปี 2016 นี้ 2. Troll Hunter ภาพยนตร์สยองขวัญแนว found footage จากนอร์เวย์ที่สร้างชื่อเสียงโด่งดังในปี 2010 เรื่องราวของกลุ่มนักศึกษาที่ออกถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับหมีที่ทำร้ายผู้คน แต่กลับพบว่าสิ่งมีชีวิตนั้นคืออสูรกายยักษ์ในตำนานอย่างโทรล พวกเขาจึงออกเดินทางพร้อมกับนักล่าลึกลับผู้คอยไล่ล่าเหล่าโทรล หนังสารคดีปลอมๆเรื่องนี้เป็นเหมือน The Blair Witch Project ที่นำเสนอแบบ Mockumentary แต่เพิ่มความสมจริงและอลังการไปด้วยเทคนิคพิเศษ จนทำให้หนังเรื่องนี้ได้รับคำชมและเสียงวิจารณ์เชิงบวกจากเว็บดังอย่าง New York Post และมะเขือเน่า ใครที่เบื่อหนังสูตรสำเร็จและอยากลองอะไรที่แปลกใหม่ ห้ามพลาดนะคะ 1. The Mist มฤตยูหมอกกินมนุษย์ ภาพยนตร์สยองขวัญที่ดัดแปลงจากนวนิยายของสตีเฟน คิงที่ออกฉายในปี 2007 เรื่องนี้ จะเป็นเรื่องราวของหมอกประหลาดที่เข้าปกคลุมเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง และในหมอกนี้ก็เต็มไปด้วยอสูรกายขนาดใหญ่มากมาย ที่พร้อมจะกลืนกินทุกชีวิตที่อยู่ภายใต้หมอก แฟรงค์ ดาราบอน ผู้กำกับวัยเก๋าที่โด่งดังมาจากภาพยนตร์เรื่อง The Shawshank Redemption และ The Green Mile ซึ่งก็ดัดแปลงมาจากนิยายของคิง ก็ยังคงวาดลวดลายในหนังเรื่องนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ จนทำให้ The Mist เป็นหนึ่งในหนังสยองที่คุ้มค่า คุ้มกับเวลาที่เสียไป ล่าสุด The Mist ก็ถูกต่อยอดโดยการนำไปสร้างเป็นทีวีซีรีส์และคาดหวังให้โด่งดังเหมือน The Walking Dead ที่แฟรงค์ปลุกปั้นขึ้นมา อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับชมเรื่องเล่าจากความมืด และถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ให้พี่นานาด้วยนะคะ